ซิมโกโม 5G โปรแรงๆที่ออนไลน์เจน choose เองได้ เป็นเน็ต 5G ที่ใช้สัญญาณคุณภาพจาก AIS เลือกได้ทั้งแบบแพ็กเน็ต 5G เต็มสปีดแบบรายปี และแพ็กเน็ต 5G ไม่อั้นแบบรายเดือน ในราคาเพียง 199 บาท แพ็กเน็ต 5G เต็มสปีดแบบรายปี ได้เน็ตเต็มสปีด 50 กิกะไบต์ โทร 50 นาที เหมาะสำหรับสายเล่นเกม พิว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 จ้าแพ็กเน็ต 5G ไม่อั้นแบบรายเดือน เน็ตเต็มสปีด 15 กิกะไบต์ และเน็ตต่อไม่อั้น 10 เมกะบิต per sec ไม่ว่าจะใช้ดูหนัง ฟังเพลง หรือโหลดไฟล์งาน GOMO 5G เป็นซิมออนไลน์ที่สามารถจัดการทุกอย่างได้ผ่านทางออนไลน์ สั่งซื้อได้ทาง